ที่วัดแช่มอุทิศตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาได้มีการจัดพิธียกท้าวเวสสุวรรณองค์สูงที่สุดในชายแดนใต้และเบิกเนตรรวมทั้งทอดผ้าป่าสามัคคีปิดยอดท้าวเวสสุวรรณในวันนี้มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาร่วมในพิธีรวมทั้งกราบไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณหุ่นขี้ผึ้งและท้าวเวสสุวรรณองค์จำลองตามวันเกิดอย่างเนืองแน่นสำหรับพิธียกท้าวเวสสุวรรณองค์สูงที่สุดในชายแดนใต้ความสูง สิบจุดเก้า เมตรและทอดผ้าป่าสามัคคีปิดยอดสร้างท้าวเวสสุวรรณพลโทสานิตสกุลตนาถแม่ทัพภาคที่สี่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีและมีพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ทางวัดแช่มอุทิศได้นิมนต์พระมหาเถระและพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดอยุธยามาร่วมในพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตในครั้งนี้ด้วยโดยแม่ทัพภาคที่สี่ประกอบพิธียกท้าวเวสสุวรรณด้วยการดึงผ้าแดงที่องค์ท่านออกพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจากนั้นแม่ทัพภาคที่สี่จุดธูปเทียนหน้าโต๊ะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะบวงสรวงพระครูวิรัตธรรมโชติองค์ประธานสงฆ์จุดเทียนชัย พระมหาเถระนั่งปรกอธิษฐานจิตแม่ทัพภาคที่สี่จุดเทียนพุทธาภิเษกพระสงฆ์สี่รูปสวดพุทธาภิเษกหลังจากนั้นแม่ทัพภาคที่สี่ทอดผ้าป่าสามัคคีปิดยอดสร้างท้าวเวสสุวรรณ